สนุกไหมตัวแสบ อ้าว เป็นอะไรล่ะคะลูก
ปวดท้องประจำเดือนค่ะคุณแม่
งั้นเดี๋ยวแม่ไปต้มน้ำจากใบข่อยมาให้ดื่มนะคะ ช่วยบรรเทาอาการปวดท้องได้
น้ำจากใบข่อยช่วยบรรเทาอาการปวดท้องได้จริงๆเหรอคะ
ใช่เลยครับ น้ำจากใบข่อยสามารถช่วยบรรเทาอาการปวดท้องประจำเดือนได้ครับ เพียงนำเอาใบข่อยมาคั่วให้แห้ง ก็ชงน้ำรับประทานได้ทันทีครับข่อยยังมีสรรพคุณอีกหลายอย่าง กิ่งข่อยสามารถนำมาแปรงฟันได้ ส่วนของเปลือกข่อยสามารถนำมาช่วยบรรเทาอาการท้องเสีย และก็ช่วยบรรเทาอาการไข้ได้ด้วยนะครับ อย่าลืมนะครับ ให้ธรรมชาติดูแลคุณดีกว่าครับ
เห็นไหมสมุนไพรชนิดเดียวมีประโยชน์ตั้งหลายอย่าง
ใช่แล้วจ้ะ เราไม่ต้องพึ่งยาสมัยใหม่เสมอไป ให้ธรรมชาติดูแลดีกว่านะ
ค่ะพ่อ
นายตัวเล็ก
ตัวเล็ก
<laughs>